ครับสวัสดีครับหนังเอียดนุ้ย ศ.เคล้าน้อยศิลปินจากอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แสดง สาธิตแบบย่อๆสนุกสนุก บางทีท่านสนใจอยากจะดูหนังตะลุงบอกว่าเฮ้ยความไม่รู้เรื่องผมไม่ใช่คนใต้นะครับคนภาคเหนืออีสานหรือว่า ภาคกลางก็แล้วแต่วันนี้เอาสนุกสนุกนะครับไม่ได้เต็มรูปแบบ ถ้าเต็มรูปแบบแล้วทีมงานมันสิบกว่าคนนะครับมีเครื่องดนตรีผสมผสานมีการร้องเพลงดึงแขก <laughs> ดึงผู้ชมไม่ใช่ดึงแขกนะครับมาชมตรงนี้ มันเป็นเรื่องราว ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวจากจากวงวงนะครับแต่ละฉากแต่ละตอนมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับ นิยายทีวีอย่างนั้นแหละนะครับวันนี้โอเคสนุกสนุกสาธิตนะครับ เออนี่พระน้องนางสุดที่รักแห่งพี่ ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ประชาชนกำลังเดือดเนื้อร้อนใจแต่เราไม่ได้นิ่งนอนใจและบอก ข้าราชการทุกหน่วยงานบอกว่า ผู้นำคนอย่าทำตัวเป็นเทวดาประชาชนจะเดือดร้อนผู้นำคนถ้ามัวแต่รอรับเรื่องบ้านเมืองจะพัง ใช่ไหมคะทุกระหม่อมทุกวันนี้ถ้ามาคิดดูแล้วประชาชนเดือดเนื้อร้อนใจมาก และผู้ที่บริหารบ้านเมืองก็บอกเลยว่าอย่าเข้าไปสร้างความจนให้กับคนลำบากถ้ารู้บริหารบ้านเมืองไม่ได้ลาออกให้คนดีมีความสามารถเข้าไปบริหารบ้านเมืองเพื่อความสุขประชาชนทุกวันนี้บ้านเมืองของเรามันโกงกินเป็นวัฒนธรรมปัญหายาเสพติดก็ดีปัญหาคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงฉ้อหลวงบังราชปัญหาเยาวชนติดยามีกันเยอะสิ่งเหล่านี้นิ่งนอนใจไม่ได้ผู้ที่ดูแลผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้จะต้องนิ่งนอนใจไม่ได้ เยาวชนเขาคือทรัพยากรอันมีค่าของชาติเขาคือความหวังของพ่อแม่เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญใช่หรือเปล่านายหนูนุ้ยที่จะต้องให้ความสำคัญกับเยาวชนใช่ไหมเจ้าค่ะ เพราะว่าเด็กทุกวันนี้ ถ้าเรามาคิดดูเมื่อก่อนเด็กรักกับพ่อแม่นอนกอดพ่อแม่เชื่อฟังพ่อแม่แต่ทุกวันพอตกเป็นทาสยาเสพติดยาเสพติดมาแย่งความรักลูกไปจากพ่อแม่เออแล้วก็ปัญหาอะไรเรื่องที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการแต่ละหน่วยงานบางคนถ้าทำอะไรผิดพลาดก็ได้แต่แก้ตัวแต่ไม่เคยคิดแก้ไขถ้าแก้ไขบ้านนี้เมืองนี้มันไม่เดือดร้อนแต่ส่วนใหญ่แล้วแก้ตัว นายหนูนุ้ยก็เคยแก้ตัวใช่หรือเปล่าใช่ไหมเจ้าค่ะยอมรับไปเจ้าค่ะแต่ตอนนี้กระหม่อมแก้ไขแล้วไปเจ้าค่ะวันก่อนจำได้ไหม นักโทษตัดสินจำคุกเจ็ดปีขังได้สามวันปล่อยจำได้ไหมเจ้าค่ะแล้วไปปล่อยนักโทษทำไมนักโทษทำตัวไม่ดีไปเจ้าค่ะมันเข้ามาอยู่ในคุกไม่รู้มันได้กัญชามาจากไหนมันดูดกันฟันหมอง กระหม่อมจับได้บอกว่าเฮ้ยมึงทำตัวไม่ดีเข้ามาอยู่ในคุกดูดกัญชาผมไล่ออกไปแล้วพระเจ้าค่ะเอาพอพอพอไม่ต้องพูด นายหนุ่มนุ้ยจะต้องไปนะไปกับนายเท่งเพื่อไปสืบไปรู้ว่าลูกของเราเนี่ยโอรสของเราได้จากนครไปสิบกว่าปีบอกว่าไปเล่าเรียนวิชาแต่ไม่ส่งข่าวคราวกลับมานะไปครั้งนั้นอ่ะไปอยู่ที่บุตรบดีแล้วกลับมาในนะเราทราบรับทราบพระเจ้าค่ะอืมขอให้นายหนุ่มนุ้ยโชคดีในการเดินทางนะ แต่ผมจะไปแล้วไปเจ้าค่ะอืมเอาหนึ่งร้อยบาท นะซื้อบุหรี่เพราะว่าในหนูนุ้ยชอบบุหรี่พระเจ้าค่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะหนูนุ้ยจ๋า ร้อยนี้ซื้อข้าวกินพระเจ้าค่ะไปแล้วพระเจ้าค่ะเฮ้ยเอา ใบร้อยสองใบ ใส่ในกระเป๋าเดียวกันไม่รู้ใบไหนกินข้าวใบไหนซื้อบุหรี่โอ้ยปวดหัวอีกแล้วไปได้แล้วใช้ได้เหมือนกันแหละ <laughs> ลาไปเจ้าค่ะ เฮ้ย โอ้ลูกสาวใครวะสวยมากมาทางนี้ก่อนเลย โอ้โหสวยจริงๆอืม อืมข่าวคนขายที่กอว่าสวยนะจ๊ะ <laughs> ย้อมผมสีโคกเลยนะฮะ โอ้สวยมากสวยเหมือนใครอ่ะสวยเหมือนมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดอ่ะหมายความว่าไง <laughs> หน้ารุนแรงบ้า อายุเท่าไหร่เลยจ๊ะ ยี่แปดแล้วจ้ะ โอ้ ยี่แปดแล้วเลยจ๊ะค่ะ ใช่ไรจ๊ะชื่อทองโอ้ย มีแฟนไหมล่ะไม่มีหรอกขอเบอร์มือถือด้วย <laughs> เก้าเจ็ดสองสองเจ็ดสี่สามศูนย์อะไรจ๊ะศูนย์ตั้งเครื่องเหลือแต่ปลอกแล้ว <laughs> ไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะอย่ารีบดิจ๊ะโอ้ยยกมือดูหน่อยสิ ว้าวทำไมอ่ะ <laughs> ขอโทษนะเฮ้ยเหมือนตู้เย็นเลยมีช่องใส่ไข่ด้วยตรงนี้บ้า รู้ได้ไงว่าเหมือนตู้เย็นมีช่องใส่ไข่แล้วก็เย็นกว่าตู้เย็นด้วย <laughs> ไปแล้วบ้า เอาลูกใครมาจากไหนลูกมานี่ก่อนสิลูก มาดูหนังตะลุง อ๋อมาดูหนังตะลุงใช่ อยู่ไหนไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนแต่ชอบหนังตะลุง โอ้โห ชื่ออะไรอ่ะไม่บอกว่าชื่ออะไร หล่อจังนะ <laughs> อืมเรียนหนังสือเป่าเรียน ตอนนี้ไม่เรียนนานแล้วล่ะทำไมอ่ะติดคุกเพิ่งออกว้าวติดคุกแล้วนะเคยโดนตบไหมอืมทำไมติดคุกอ่ะก็เนี่ยควันหัวก็ตายกับขวานเนี่ยเคยโดนตบไปไปฟันหัวก็ทำไมก็เขาจะควันหัวไง <laughs> โอ้ยไหนพ่อพ่ออยู่บ้าน กินข้าวกับแม่ไม่รู้แกงอะไร แม่เผ็ดโอ้ยน่าสงสาร พอเราลงจากบ้านเสียแม่เผ็ดแกง ไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกันน่ะ <laughs> ไม่ดูแล้วหนังตะลุงไปดูที่บ้านดีกว่าว่า เอว โอ้โห สวยจังมาจากไหนกันเนี่ยอืม มาซื้อกับข้าวค่ะโอ้สุดยอดเลยหุ่นทรมานเสือโคร่งอืมบ้าสวยมากนี่ถ้าเสือเจอกินไม่หมดนะเราเนี่ยอืมชื่ออะไรจ๊ะชื่อปุ๊นามสกุลธนิโอพุตลิปีตะลุ พี่ชื่ออะไรเลยจ๊ะชื่อทองจ้ะ อ๋อยอดทองเลยจ๊ะใช่เลยยอดทองที่สวยจริงๆนะนะ ใส่เสื้อแดงสงสัยมาจากเชียงใหม่มึงเอา คนกทม อ๋อใส่เสื้อแดงนะใส่เสื้อแดงก็ไม่รู้จะเป็นอะไรไปอ่ะ ทำไมเห็นหรือเปล่าเขานำไหว้พระเขาบอกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสื้อแดงไว้ดีแล้ว <laughs> เสียงอะไรกีตาร์ โอ้นี่นักดนตรีเลยนี่นักดนตรี โนราเคยเล่นลีเกเคยเล่นลำตัดเคยเล่น อืมดนตรีดนตรีเล่นมั่งไม่เล่นมั่งแต่ว่านักร้องก็เคยเล่นบ้า สวยมากอุ้ยเธอเนี่ยถ้าดูเผินๆไม่ครูก็พยาบาลนะ จริงเปล่าก็จริงสิดูเผินๆไม่ครูก็พยาบาลแต่ว่าถ้าดูนานๆนะ ไม่เบาหวานก็ความดันบ้าไปแล้ว